สวัสดีครับ Upgrade Audio นะครับ มารีวิวจอ Android ตรงรุ่น 10.25 นิ้วสำหรับ Mercedes-Benz นี่ครับ มาดูความเร็วกัน ตัวนี้มาพร้อมสเปคสูงสุด แรม 4 ROM 64 นะครับผม ภาพจะคมชัดมาก นี่ครับ มี Play Store อยากโหลดแอปอะไรก็คือเข้ามาในนี้ได้เลยครับผม นี่ครับ ใช้งานง่าย นี่ครับ ดู YouTube กันครับ นี่ครับ
ที่ Lazada หาอะไรก็เจอ
โหลดไวครับ ภาพจะคมชัด นี่ครับผม โหลดไวครับผม นี่ครับ แอป Google Map นะครับ นี่ครับ โหลดไว นี่ครับ นี่ครับ ประมวลผลไวมาก ไม่ต้องรอนาน เริ่มครับ นี่ครับ มาทันที นี่ Google Map นะครับ เดี๋ยวมาดูแอปอื่นกัน Netflix ครับ รองรับทุกอย่าง และที่สำคัญนะครับ ระบบเดิมของรถยังอยู่เหมือนเดิมทุกอย่าง นี่ครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับ ระบบเดิมของรถใช้ได้ครบครับ ยังมีหน้าแดชบอร์ดให้ดูด้วย นี่ครับผม สามารถเปลี่ยนสีได้ตามที่ต้องการ ที่สำคัญนะครับ สามารถแบ่งจอได้เช่นกัน นี่ครับ Netflix ข้างหนึ่งนะครับ Google Map ไว้อีกข้างหนึ่ง ก็พร้อมใช้งานครับผม หากไม่อยากได้แล้วก็คือปิดไปได้เลย ขอบคุณครับ